กลับมาช่วงที่สามของรายการหมอความมหาชนค่ะเบรกนี้พี่สงกาญจะต่อสายไปพูดคุยกับทาง
ครับ โฆษกตำรวจแห่งชาตินะฮะหลายคนสงสัยบอกว่าที่มีการจับลุงศักดิ์เนี่ย
ค่ะ อ่า
นะครับที่ลานจอดรถที่อาคารมณีนนท์ช่องสาม
ค่ะ
เอ๊ะมันไปจับทันทีทันใดทันด่วนได้ยังไงหลายคนอยากรู้เอ๊ะต่อยปั๊บไปจับเลยหลายคนก็อยากรู้
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็อยากรู้ว่าท่านผู้ชมฮะเราเลยบอกว่าเรื่องนี้ว่าตั้งประเด็นว่าโฆษกตำรวจจะมาแจ้งสื่อ ชี้แจงกับพี่น้องประชาชนว่าไอ้ที่ไปจับจับยังไง
ค่ะ
โดยเฉพาะวันนี้ครับได้รับเกียรติจากโฆษกตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีอาชยนไกรทอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทนายสงกรานต์แล้วก็คุณอรรินทร์ครับ
ค่ะ
ท่านโฆษกครับถามนิดนึงว่าที่ผมได้โปรยเมื่อสักครู่นี้ที่ไปจับหมายจับของที่ไหนอะไรยังไงฮะ
เป็นหมายจับของทางกองปราบอะครับ
ครับ
ครับ
มันมันเป็นคดีคดี
เป็นคดีเก่าครับคดีเก่า
คดีเก่าเป็นคดีอะไรฮะ
เป็นคดีที่ทำร้ายร่างกายกับอีกท่านหนึ่งอะครับ
อ๋ออันนี้ถ้าจำไม่ผิดที่สื่อเขารายงานไปแล้วเป็นคดีที่ตัวคุณศักดินาเนี่ยลุงศักดิ์เนี่ยไปต่อยผู้ช่วยแลมโบ้ในขณะนั้นที่ตึกกพลที่ตรงข้างทำเนียบรัฐบาลถูกต้องไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
อืมก็แสดงว่าเป็นหมายจับค้างเก่า
อืมเป็น หมายจับเก่าๆของพื้นที่ของสน.ดุสิตถูกไหมครับ
ถูกต้องครับสน.ดุสิตครับ
อ๋อดังนั้นที่ใครไปวิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะพอต่อยทางตัวของคุณศรีสุวรรณเสร็จปั๊บอยู่ๆไปจับมาเลยนี่ไม่ใช่คดีนั้นถูกต้องไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
นี่แหละฮะหลายคนสงสัยฮะว่าเอ๊ะนี่ไม่ใช่พอคุณศรีไปยื่นให้ตรวจสอบคุณโน้ตปุ๊บตำรวจกองปราบมาจับเลยอันนี้ไม่ใช่เลยนะครับเป็นคดีค้างเก่า
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
วันนั้นเป็นไงบ้างครับบรรยากาศที่กองปราบไปจับลุงศักดิ์ที่อาคารมารีนนท์ลานจอดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเท่าที่ท่านโฆษกพูดได้ฮะ
ครับจริงๆก็ก็เรียบร้อยดีนะครับเมื่อจับมาที่ ดำเนินการที่สน.ดุสิตเสร็จทางสน.พหลโยธินก็รับตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาต่อในคดีที่มีการทำร้ายร่างกายที่ปอทครับ
ครับอืม ท่านโฆษกครับในกรณีที่มีการจับตามคดีหมายจับค้างเก่าแล้วเห็นบอกว่าหลังจากเสร็จปุ๊บแจ้งข้อกล่าวหากับลุงศักดิ์ที่ส่งตัวไปกองปราบกองปราบเสร็จปุ๊บส่งตัวสน.ดุสิตแล้วต้องเอาตัวมาที่สน.พหลอีกไหมครับหรือปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนนะฮะ
ก็ได้ได้เชิญตัวมาที่สน.พหลเนี่ยนะครับแล้วก็
ครับ
มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ครับ
ให้กับทางทางทางลุงศักดิ์นะครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ทำสำนวน
ค่ะ
คดีทำร้ายร่างกายต่อครับ
ครับ
อืม
เห็นบอกว่าแจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างฮะท่านโฆษกฮะเท่าที่ทราบที่จะพอที่จะพูดได้ฮะ
มาตราสองเก้าห้ากับสองเก้าหกครับ
โอ้สองเก้าห้านี่ก็คือโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือจะทั้งปรับส่วนสองเก้าหกเนี่ยกรณีการชก ตัวของพี่ศรีน้องออนฮะ
ค่ะ
กรณีชกแล้วปุ๊บมีการไต่ตองไว้ก่อนเนี่ยถ้าเป็นตามสองเก้าหกในโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมแล้วตัวของลุงศักดิ์เนี่ยชาวบ้านชาวช่องอยากรู้รับสารภาพหรือปฏิเสธครับท่านโฆษกฮะ
ค่ะ
เบื้องต้นเบื้องต้นปฏิเสธก็ต้องทำสำนวนนะครับ
อ๋อเห็นบอกว่า
อืม
จะส่ง ของทางอัยการวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
เบื้องต้นตอนแรกคิดว่าน่าจะเสร็จทันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในเมื่อผู้ต้องหาปฏิเสธก็มีการทำสำนวนเต็มรูปแบบนะครับก็
ครับ
คิดว่าน่าจะอีกสักระยะหนึ่งถึงส่งได้
อืม ครับ
ค่ะ
โฆษกครับงี้ต้องรอผลพิมพ์ลายนิ้วมือไหมฮะไปยังกองทะเบียนอาชญากรว่าหนึ่งผู้ต้องหาเนี่ยเคยมีประวัติมาก่อนตามหลักและวิธีการในคดีอาญาทั่วไปต้องรอผลกันใช่ไหมครับ
ก็เป็นเป็นหลักปฏิบัติอยู่นะครับก็ต้องรอผลในเรื่องของ
อืม
ตรวจประวัติดูครับ
ค่ะ ทีนี้ทางฝั่งนั้นที่เขาจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่คอยไลฟ์ให้กับลุงศักดิ์ใช่ไหมคะ
อ่า
เห็นบอกว่ายืนยันว่าทางฝั่งลุงศักดิ์ไม่เคยได้รับหมายเลขมาก่อน เอ๊ะ มันเป็นการออกหมายจับย้อนหลังโยงคดีล่าสุดหรือเปล่า ทางตำรวจจะชี้แจงประเด็นนี้ยังไงคะ
คงคงต้องให้ทางฝ่ายพนักงานสอบสวนนะครับ
ค่ะ
ได้ได้ได้ชี้แจงดูเพราะว่าในเบื้องต้นในจากที่เป็นข่าวก็ กระบวนการทุกอย่างที่ตำรวจได้ทำก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปด้วยความรอบคอบและก็รัดกุม
ค่ะก็คือยืนยันทำตามขั้นตอนนะคะ
อืม
ทีนี้ผบตรมีการสั่งไหมคะ เรื่องของอย่างที่บอกเนาะในสถานที่ราชการแล้วไปมีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
อืม ครับ อุกอาจ
แล้วไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนโยบายของท่านผบตรคนล่าสุดเนี่ยมีการสั่งการยังไงบ้างคะ
อืม
ท่านผบตรท่านก็มีความห่วงใยนะครับว่าเหตุที่เกิดขึ้นในสถานที่ราชการโดยเฉพาะสถานีตำรวจ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หรือที่เป็นตำรวจอยู่เนี่ยก็อยากให้มีความระมัดระวังแล้วก็ช่วยดูแลสถานที่ถ้าหากมีการกระทำผิดเกิดขึ้นเนี่ยก็กำชับว่าก็คงจะต้องมีการดำเนินการถ้าเป็นเหตุซึ่งหน้าและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่หน้าที่นั้นเนี่ย
ครับ
ก็คงต้องมีการจับกุมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเหตุที่
อืม
จะต้องเข้าไปรีบนะครับยับยั้งไม่ให้เกิดอันตรายหรือว่าไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลุกลามไปเนี่ยก็ต้องรีบกันแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะตำรวจนะครับ
ครับ
ก็อาจจะขอให้ทางประชาชนที่เห็นนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเมื่อมีเหตุที่สามารถที่จะดูแล้วเนี่ยไม่มีอาวุธไม่มีอะไรที่จะดำเนินการได้เนี่ยก็เข้าไปช่วยๆดู
อืม
ห้ามเหตุการณ์ไม่ให้มันเกิดขึ้นความรุนแรงเพราะไม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยจดจำแล้วก็ไปเป็นพฤติกรรมเลียนแบบอะไรขึ้นมาอีกนะครับ
ค่ะ
พี่โฆษกฮะถามตรงไปตรงมากรณีที่พี่โฆษกจะบอกพี่น้องประชาชนยังไงบ้างฮะกรณีเนี่ยเป็นการป้องปรามหนึ่งมีการไลฟ์นะครับมีการขอรับเงินบริจงบริจาคแบบเนี้ย ทางตำรวจจะดำเนินการยังไงบ้างฮะกรณีขอรับบริจาคโดยรับอนุญาตทั้ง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 ที่มีตามพรบควบคุมการลี้ภัยอยู่นะฮะอยากจะให้บอกพี่น้องประชาชนยังไงฮะ
ครับในในส่วนผมขออนุญาตพูดในเชิงไม่อยากให้ มีความรุนแรงเกิดขึ้น
ครับ
ไม่อยากจะให้มีการยุยงส่งเสริมเกิดขึ้น
ครับ
ไม่อยากจะให้เชียร์หรือว่าไม่เชียร์ในประเด็นใดๆเกิดขึ้นเพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ย
อืม
เราคิดว่าเราอยู่ในประเทศที่ทุกอย่างเนี่ยน่าจะ จบด้วยในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องการดำเนินการทางคดีมีการฟ้องร้องกันมากกว่า
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการชุลมุนต่อสู้ทำร้ายร่างกายเนี่ยเราไม่สนับสนุนเพราะว่ามันเป็นการ
ครับ
ผิดกฎหมายแต่ในส่วนเรื่องของการไลฟ์สดแล้วก็มีเรื่องของการบริจาคเนี่ยคงต้องขอไปดูในเรื่องของรายละเอียดนะครับ
อืม ครับ
ว่าองค์ประกอบตรงจุดนี้ว่ามันจะเข้าอะไรหรือเปล่า
อืม
นะครับแต่ตรงจุดนี้คิดว่าพนักงานสอบสวนกับทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเนี่ยท่านได้ได้ดูแลเคสนี้อยู่แล้ว
อืม
นะครับก็คงคิดว่ารายละเอียดที่จะต้องไปดำเนินการในเรื่องของคดีทำร้ายร่างกายเนี่ยก็คงตรงจะมีอาจจะมีส่วนนี้เนี่ยเข้ามาพิจารณาอยู่ด้วยก็คิดว่าคงปล่อยให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่จะดีกว่านะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ อึดอัดบ้างไหมฮะเพราะว่าดำเนินการคดีกับเรื่องนี้อึดอัดโดนกดดงกดดันบ้างไหมฮะว่ามีการดำเนินคดีกับลุงศักดินา เป็นห่วงอะไรไหมฮะ
จริงๆตำรวจถ้าเกิดเราทำตาม หน้าที่นะครับ
ครับ
ทุกๆอย่างเนี่ยก็ก็จะปฏิบัติไปตามข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็การรวบรวมพยานหลักฐานก็รวบรวมพยานหลักฐานที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยเพื่อพิจารณาในเรื่องของการดำเนินการทางคดีเนี่ยคิดว่าไม่อึดอัดหรอกครับครับ
ครับ อืม
ค่ะ
พี่โฆษกครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็นนะโซเชียลมากที่สุดเลยอยากให้พี่โฆษก ดูแลเรื่องของการหลอกลวงทางสื่อออนไลน์เยอะมากหนึ่งขายกระเป๋าแบรนด์เนมขายเครื่องสำอางชวนเล่นแชร์หรือไลฟ์สดต่างๆเนี่ยปัจจุบันนี้เยอะมากเลยครับทางตลเนี่ยมีนโยบายในการปราบปรามพวกนี้ยังไงฮะขายพวกของกงของก๊อปเยอะมากไลฟ์สดอะไรต่างๆนี่ฮะ
ครับท่านผบตรท่านได้ บรรจุเรื่องของอาชญากรรมทางออนไลน์เนี่ยเป็นนโยบายเร่งด่วนพิเศษเลยนะครับ
ครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยก็จะมีเร่งรัดในเรื่องของการ ดำเนินการโดยใช้ศูนย์ พี ซี ที ของตรบวกกับบชไซเบอร์นะครับแล้วก็ตำรวจต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการรับแจ้งความออนไลน์
ครับ ครับ
หรือว่ามีการดำเนินการเกี่ยวข้องกับกลุ่มบุคคลที่มีการหลอกลวงซื้อขายสินค้าซึ่งเราได้ทำรูปแบบการหลอกลวงออนไลน์ใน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 รูปแบบต่างๆไว้เนี่ยการหลอกลวงในการขายสินค้าเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
อันดับสองอันดับสามเลยก็ถือว่าตรงนี้ให้ความสำคัญแล้วก็จะต้องปราบปรามให้ให้ให้เด็ดขาดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าคนที่ซื้อ ว่าตั้งใจจะซื้อของเนี่ยอยากจะให้ซื้อกับคนที่มีหลักฐานหลักประกันเป็นร้านที่ได้รับใบอนุญาตอะไรพวกนี้
ครับ อืม
มากกว่าที่จะ สั่งซื้อกันเองส่วนตัวโดยไม่รู้จักมาก่อนก็เลยต้องประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับหลายคนก็ถามในข้อกฎหมายบอกบอกว่าอาจารย์กรณีเราถูกร้องเนี่ยทำไงได้บ้าง
อืม
เห็นนักกฎหมายบางคนบอกว่าต้องฟ้องแพ่งตามประมวลแพ่งมาตรา สี่สองศูนย์คืออย่างนี้ท่านผู้ชมฮะก่อนที่เราจะใช้แพ่งตาม
ค่ะ
สี่สองศูนย์ ต้องดูตัวบทก่อนว่าว่ายังไงตัวบทน้องออนนะเขาบอกว่าตามแพ่ง สี่สองศูนย์ บอกว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีทรัพย์สินก็ดีสิทธิอย่างหนึ่งก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นแต่เขาเนี้ยจะพิสูจน์ว่าทำละเมิดก็ต้องมีการดำเนินคดีอาญาก่อน
ค่ะ อ
เช่นื
ม
ถ้าตัวของบุญศรีหรือนักร้องคนใดไปร้องบุคคลหนึ่งคนใด
ค่ะ
ถือว่าเป็นการใส่ความถ้าไม่จริง
ค่ะ
ก็หมิ่นประมาทตามปวิยามาตราสองสองหกนี่ก็คือโทษจำคุก
ก็คือฟ้องกลับ
แจ้งความก็ได้
อ๋อ แจ้งความเลย
จำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้านักร้องคนนั้นปั๊บไปยื่นเสร็จปุ๊บแถลงข่าวว่านายกนายขอหรือนิติบุคคล
ค่ะ
เอ นิติบุคคล บี ไปหลอกลวงเขาเสียหาย
อืม
หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโทษคนละเรื่องเลยนะน้องออนนะ
ค่ะ อา
นะโทษจำคุกไม่เกินสองปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาท
ค่ะ
โทษหนักนะตามประมวลกฎหมายมาตราสามสองแปดแต่ถ้านักกฎหมายคนนั้นนักร้องคนนั้นเอาไปลงใน
ค่ะ
Facebook นี่จะโดนถ้ามันเรื่องเรื่องเท็จโดนพรบคอมพิวเตอร์สินะครับมาตราสิบสี่อนุหนึ่งถือว่าเป็นการโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงในการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลเป็นเท็จ
อาๆ ค่ะ อืมใช่ๆ ค่ะ อืม
โทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนหรือทั้งจำทั้งปรับ
นี่เป็นข้อควรรู้นะ ทั้งคนที่อยากจะเป็นผันตัวเป็นนักร้องเอง
สำคัญเรื่องใกล้ตัวมากดังนั้นนักร้อง มานักร้องตะโดนเลยอ่ะ
ก็ต้องร้องอย่างมีหลักมีเกณฑ์เหมือนกัน
มีเชิง
มีชั้นเชิงใช่ไหมคะพวกเราถ้าเกิดว่าโดนร้องเราก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวเองยังไง
นะอย่างเช่น อืม ดำเนินคดีได้
อาค่ะเอาชัดเจนนะคะ
อันนี้แหละ
ครบถ้วนนะคะ คุณผู้ชมมีปัญหาอะไรส่งมาได้ทางรายการนะคะ สองช่องทาง ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกับรายการขึ้นให้แล้วนะคะ หมอความมหาชนวันนี้หมดเวลาแล้ว
ครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานขอบพระคุณทุกการติดตาม เสาร์หน้าเจอกันใหม่ เสาร์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ